Boat ride into a better life ขี่เรือไซนางโง่เพื่อชีวิตที่ดีกว่านะ อุ๊ปส์ เคลื่อนที่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ยากเลี้ยวล่ะ ไปเลย ทอร์นาโดเชีย อุ้ย โซโล่ เฮ้ยไรเคยล่องแก่งมาก่อน ลองใช้ทักษะการล่องแก่งให้มีประโยชน์ ไปเลยดูไฟเซอร์ โซโล่ครับ โซโล่ทักษะการล่องเรือให้มีประโยชน์ทุก checkpoint เอ๊ถึง checkpoint แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่เลนทูโซโล่ต่อไปเยี่ยพายผิดกู speedrun เลยแล้วกันช่วยด้วย กูไม่ได้ล่องแก่งมา3-4 ปีแล้วไอ้เหี้ยทักษะการล่องแก่งของฉันไว้ผิดทางแล้วพวก เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนอย่าใช้ได้เลยแหละพวกพายเรือคนเดียวนี่มันยากจริงๆทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ยคุมเรือให้ดีโอ้ยเหี้ย คุมเรือพวกคุมคุม คุม ไปเรือของฉัน ฉันเชื่อว่ากระเป๋าเอเลี่ยนนั้นมีอยู่จริงนะมันจะช่วยฉันได้ มึงเจอการแต่งตัวตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยไปพันนี้เนี่ยอุ้ยโอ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 ้ยหมุนตัว ใช้งานได้เลยแหละพวกทักษะการขี่เรือให้มีประโยชน์ฉันเชื่อว่าโซโล่นั้นมีอยู่จริงเชื่อพวกเราคือเห็นไหมบอกแล้วโลโลโนอาโซโลเย่ตอนนี้เราอยู่ที่stop พวกนี่คิดว่าฉันมาผิดทางไปหน่อยนะโอเคได้ละโอ้ยยากเหี้ยเลย อู้สไลเดอร์ เดี๋ยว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  stop falling about baller ตาย ตายเลี้ยวตายเลี้ยว นายมีปัญหาใช่ไหมเพื่อนฉันมีปัญหาเหมือนกัน ไป เลี้ยวดิโง่เว้ย โซโล่มันยากจริงๆ ไปเลยเป็นไฟเซอร์อุ๊ปส์กบปะตังน้ำสาย กูก็ถอยหลังไปเลยก็แล้วกัน Help Help me กูช่วยด้วย ช่วยอะไรไม่ได้อย่างนี้สินะ แล้วกูถอยหลังอยู่โว้ย Help เฮ้ย checkpoint ดี ไปอย่างช้าๆเอื่อยเฉย water down slow แล้วก็ใช้คาถาลับขึ้นน้ำมังกรวารีอุ๊ปส์ดูเหมือนจะไม่ไปเป็นไงล่ะพวก คาถาลับขึ้นน้ำมังกรวารีผมอยากเหี้ยเลย slow slow เหี้ยเลย ลองเก๋อตองบูบอยู่ฟาเตอร์ ก็เรียกคาถาลับพวกขึ้นน้ำมังกรวารีไปเลย bro ไปอย่างช้าๆพวกช้าๆไอเด็กเหี้ย เฮ้ย อ่ะยากเหลือเกิน ไปเลยพวกเรามีทีการหันก็พุ่งไปแม่งเลยก็แล้วกันขอบคุณที่เราให้ไปแล้วบ๊ายบายแค่กูขยับแม่งมองเสียงดังเหี้ยเลยพวก เหี้ยนี่เพื่อน What the fuck เดี๋ยวรู้คือพวกเราถึง checkpoint แล้วล่ะ เย้ พวกทางตรงก็มีให้ ที่ตกมีตั้งเยอะตั้งแยะไปตกกับเฮียอะไรเนี่ยเฮียเลี้ยว บอกแล้วผมก็ drift วิธีการ drift โอ้ยเฮียมันก็ drift อีกรอบนึงไอ้เฮ้ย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  ไม่รอดแน่ๆเอ้โยพอไปได้ไปวัดไปวาได้ไอ้เหี้ยเรือกูเป็นเหี้ยเนี่ยมึงอยากเต้นนะไอ้เหี้ยโอ้ยเกือบแล้วฉันไม่ต้องการไปเวอร์ What the fuck ขอบคุณครับ แต่ก่อนอื่นช่วยหยุดก่อนเถอะครับ โอเคกูไปพันนี้ก็ได้วะ <laughs> เฮ้ย มนุษย์ธรรมดาทำไม่ได้หรอกนะ ฟิสิกส์เกมเท่านั้นที่ทำได้ฟิสิกส์ในชีวิตจริงทำไม่ได้ควาย เดี๋ยวลือคือฉันกดแน่นมากเลยให้กูตายเถอะเย่ผ่านแล้ว ก็ได้เวลาฆ่าตัวตาย ทำเป็นแอคชั่นญี่ปุ่นไปได้ เอา banana boat ต่อเรือคู่ใจเรือคนไร้เพื่อน น้ำแข็งมันแย่ ฉันไม่ชอบ ไอ้เหี้ยน้ำแข็งหัว เจ้ารู้ไหมว่าการควบคุมได้แค่เมาส์นะมันยากแค่ไหนอยากขี้เกียจอะไรเกมพวกเนี้ยใจเย็นใจเย็นเออใจใจใจ โลเซเปลี่เมื่อไรเรายังมีเบรกอยู่เบรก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 ไอ้เหี้ยกูบอกให้มึงเบรกไอ้เหี้ยเอ้ยไม่รับโบแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูบอกว่าไม่เป็นไรชิบหายไม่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  ว่าได้เชียวแรงลมถุงทำเหี้ยอะไรไม่ได้จริงๆเด้อ ไปทีมันเป็นคนเป็นผู้เป็นคนเลยอ่ะน้ำตกนะพวกไอ้เหี้ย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  โอเค ด้วยน้ำของข้าวเหนียวหมูกรอบ แต่ฉันอยากเลี้ยวนะ ฉันขอเลี้ยวหน่อยได้ไหม yes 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 ไอ้เหี้ยหัวตายอีกรอบนึงได้ปะไม่ไหวแล้วเหี้ยเนี่ยกูต้องขึ้นลิฟต์บอกว่า เอาจริงดิ โอ้ my god แต่ไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยมึงไปไหนโอ้ no พอเราจบเลยกูจะได้ไม่ต้องขับเรือเหี้ยนี่ครับ ไปลงแยกง่ายกว่าเยอะเลยเหี้ยไปช้าๆนะพวกนั่นนั่นนั่น ขึ้นมาได้แล้วทำเหี้ยอะไรต่อข้อแนะนำสำหรับเกมเหี้ยนี่ไม่ต้องมาเล่นไอ้สัตว์กฎแห่งการถอยหลังเว้ยแล้วก็ช้าๆเข้าไว้ เหี้ยอะไรวะเนี่ยช้าๆช้าๆเดี๋ยว yes ไอ้ก้อนหินไอ้บ้านี่โอ้ my god ชิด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  นิดชินเหี้ยวาน ช่วยเหลือในที่ที่ดีกว่า โอ้ my god yes yes โอ้โหเพียงแค่นิดเดียว ที่สามารถไต่ขึ้นน้ำได้ what the fuck น้ำเหี้ยเนี่ยมาถึงก็ต่อเลยใช่ไหมได้อยากเอาแบบนี้ใช่ไหมเรามันขวางฉันนั้นไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อไม่ใช่ทางนี้ น้ำขึ้นรับถุงยางชีพไม่มีตังค์บอกแล้วเราจะเล่นแบบสายฟรีไว้ขึ้นให้หน่อยนั่นมันทุ่นเหี้ยมันลอยน้ำได้ด้วยแล้วมึงเลิก curve ได้แล้วพวกมือกูพิการตายหามตายหุงเฉียดเงินไอสัตว์โคตรเกะกะได้กูบอกแล้วอย่าขนเงินมาเยอะโอ้ my god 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 ชุบปปิมุญญาเนาะนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยพวกกูไม่ได้อยู่สวนสนุกขอใช้หน่อยไม่ได้ใช้แล้วไอ้เหี้ยเริ่มใหม่กันเถอะแค่เริ่มกูจะตายแล้วพวกเดมแดเนียลไม่รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหน มาเล่นสิ ไม่กูไม่ควรช่วยไม่ Oh my god Oh my god Oh my god ใช่ แต่ไม่ใช่พันนี้ ใช่แล้วพวกเชื่อว่าวันพีซมีอยู่จริงกับพิเกตมาชัยเออยังไงล่ะ เออ ไม่ได้ไปแล้วล่ะ ขอไป กูบอกให้ขอไป โอเคไอ้ปลาเหี้ยนี่มันโคตรเกะกะเลย ข้าอยู่ในช่วงเวลาการเดินทางอยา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  What the fuck หยุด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 เฮ้ยอยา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 กูไม่อยากเริ่มต้นแล้วกูอย่าแลกไอ้เหี้ย โอเค ดีมากขึ้นแล้วพวก แต่กูว่ามันไม่ดีแน่ๆ ขอบคุณมากแต่ไม่เป็นไร thank you ที่เชอขอบคุณมาก แต่ดีที่กูไม่ต้องไปเสี่ยง เย่แน่นอนว่าพวกเราจะไม่ไปวันนี้แน่นอน ผ่านได้ไงวะ โอ้ my god Transformer Transformer มันปังมีกันดั้มเลยเชื่อกู แต่เล่นพันนี้มันไม่ได้เก่งขึ้นหรอก มันทำให้มึงหัวร้อน คลื่นนี่ว่าอีเหี้ยต้องรีบไปละ ไปไปไปเออไปเริ่มใหม่ก็ได้วะ ผ่านได้นะเชื่อฉัน ขอบคุณมากที่ไอ้เฮียนี่ก็ยังปลอดภัย เออก็ดีว่าตกแล้วเริ่มใหม่นะนั่นมันฉันนี่เนี่ย โอ้ my god ไปไปไปอย่าติดขยะที่ติดในตัวกูออกไปดิ ไปพวกไปไปไปอย่าอย่าอย่ากูรู้สึกไม่อยากเล่นแล้ววะไปกันเถอะหมูเฮาเอื้อแปลงร่างกายเป็นแซลมอนทวนกระแสน้ำเลยพวกไปกันเถอะโอเคกระแสน้ำนะฝูงแซลมอนทั้งหลาย yes ไอ้เหี้ยกูผ่านเลยสัตว์กูไม่เล่นละ What the fuck ว่าเขาไม่ได้สอนให้ส่งมันนี้นะพวก What the fuck มึงพากูไปไหน Oops เชี่ย Umbrella Corps กูเมื่อยมือแล้วเนี่ยมันส่งกูแบบนี้อีกแล้ว แต่ว่าขึ้นมาได้เร็วดิเออกูไปแบบนี้แหละไอ้เหี้ยง่ายดีเว้ยไอ้โยหวัดดีเพื่อนน้ำแข็งด้วยความอันตราย ไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน มึงจะไปไหน มึง จะไปไหน ไปเที่ยวเว้ยสัสขอร้องละกูไม่อยากโดน emotional damage เจ้าจะพาฉันไปไหน ไอ้เหี้ยมันพากูไปฉันเพล What the fuck โอ้วับขอบคุณ กูรู้ว่ากูจะตายหาตายหงเลยถ้ากูผ่านเกมนี้มึงไม่ตายดีแน่ที่แข่งสำหรับฉลาม เออเหี้ยแล้วไง เออนั่นแหละกูไปตายดีกว่า เออพันนี้ก็เร็วเหมือนกันเว้ย faster มาได้แข่งได้ดีขึ้น แค่กูหันแม่งก็ยากแล้วไอ้เหี้ย ให้กูผ่านไงวะ เออเร็วเหลือเกิน ไอ้เหี้ยแค่เริ่มกูยังไม่เริ่มเลยไอ้เหี้ยเชียร์เพลงโคตรอนิเมะเลยไอ้เหี้ยอนิเมะเกินไป มันไม่มีศัตรูอะไรทั้งนั้น เราต้องแข่งกับตัวเองเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงกดเหี้ยเนี่ย กูจะโดนงับแล้วเออไม่ไหวไม่ไหว ก็ตัวตายดีกว่าแค่ผ่านมุมนี้กูยังผ่านไม่ได้เลยบอสไฟมึงยังจะขายของอีกเหรอเอาเชียร์ฉลามยังอยู่วะขอบคุณที่มานั่งเชียร์แต่ไม่เป็นไรกูเฮ้ย น่าเสียดาย What the fuck? โอเค เออช่างมันเถอะ ขอพักผ่อนก่อน ไอ้เฮียมึงเอาอีกแล้วเหรอวะ เฮ้ย ทำไมมึงถึงมาอยู่ขอบพันนี้วันนี้ว้าเกะกะเสียจริง ไปตายดีกว่า ไปตายดีกว่า ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานเต็มเปี่ยมของฉันที่ไปกินข้าวต้มมาแค่มันทำเฮียไม่ได้โปเจียนมันเน็ตกลูกดูตังชิลเบเนียไว้ไอเด็กเฮียมันเป็นเฮียเนี่ยแค่เริ่มมาก็ไม่รอดแล้วไอ้โง่เนี่ยดูแขนฉันสิสวัสดีเพื่อนนายอยากจะกินฉันไหม เออ นั่นดิ What the fuck? กูยังรอดอยู่ได้ไง แต่ลุกขึ้นมาไม่แปลกแล้ว แต่ใจเย็นนะพวกมันแรงดีเสมอไปไม่ได้หรอกนะ อย่างเช่นตอนนี้ไงไอ้เหี้ย เพลงมันโคตรเกมแข่งรถอะแต่นี้เกมแข่งเรือไม่ใช่เหรอ แล้วมันแข่งตอนไหน มัน survival ชัดๆชิบหายแล้ว ความสุดก็ไม่ได้ โอ้ no ไปตายดีกว่า bro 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 ปีแค่นี้ก็เร็วกว่าน่านน้ำแล้วพวก นั่นแหละมองกูจะตกแล้วไอ้เหี้ย Finally finish him อ๋อ มันว่ายน้ำได้จบแล้วไอ้โง่มันจบแล้ว มันจบแล้ว เสร็จแล้วเว้ย One Piece is real this is coming for you so ฮ่าฮ่าฮ่า